ต้นเขาต้นเขามาเบิ่งนกแก้วมาเบิ่งนกแก้ว
นกแก้วหลวงพ่อได้นั่น
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ็ดหยังเด็กน้อยซุ่มนี่ฮะ
มาเบิ่งนกแก้วครับ
หลวงพ่อมอบหมายให้ยายดูแลเด้นกแก้วตัวนี้อย่าพามันเว้าทั่วทีบเด้อมันเคยเว้าให้แม่ใหญ่มาและเด้หัน
มันว่าจังไดล่ะครับ
มันว่ากูขี่ที่เตี้ยกะเตี้ยหันแหล้ว
แม่นความมันหั่นล่ะยาย
ว้าย ไผว่ายายขี่ที่เดียวนี้เอานี่ขนมนี่เอาไปแบ่งกันเด้อสู
อยากกินแลคตาซอยได้ไหมยายขอแน่
เอาคือขอเป็นที่อีนี่แหม่
ห่อแดงๆอะแม่ผมขอซะ
แน่บางนี่ก็ได้
อุ้ยตั้งเยอะเลยในตะกร้าน่ะอยากกิน
เฮ้ยเมื่อดอกกู
เอ้ากินเลยสูกูบ่กินดอก
โตมาแตาไสเหรอเดี๋ยวนี้
ผมมาแต่คลินิกตัวแม่
หมอเขาว่าเป็นหยังล่ะ
ก็ว่าพักผ่อนบ่เพียงพอขาดสารอาหารนำว่าซั่น
โอ้หาเวลาพักผ่อนได้ไหม
ผมก็พักผ่อนเพียงพออยู่ในแม่ยามกลางคืนนอนโกนถาดพู้นนะ
เออ
แต่ว่ามันเป็นจังซี่ได้แม่
เป็นหยังล่ะ
ยามกินข้าวกินหยังก็บ่แซ่บ
บ่
เป็นเมื่อยๆจังไดบุแม่
โอ้บ่แม่นร่างกายขาดวิตามินบ่
สิแม่นก็บ่จักแล้วหมอให้ยามาหลายอยู่
หรือว่าขาดโปรตีนบ่ฮึ
ก็อาจเป็นไปได้เพราะว่ามันเมื่อยดูแหม
ฮันเดสิแม่นล่ะสั่น
คันว่าข้าวผัดอาหารตามสั่งหมูกระทงกระทะหมู่นี่
เออ
ก็หากินมาเบิดแล้วก็ยังเมื่อยคือเก่าอยู่แหม
เอ๊ะมันสิเป็นน้ำหยังวะอาหารการกินก็คือจังดีอยู่นะ
ผมมาคิดเบิ่งแล้วผมไม่ได้ขาดอีหยังดอกประเภทวิตามินนี่
แน่ถ้าว่าขาดโปรตีนบ่ขาดวิตามินแล้วมันสิขาดหยังล่ะฮึ
ผมคิดว่าร่างกายผมขาดก้อยกุ้งเดี๋ยวนี้
โอ้เอ้ย
คืออยากมาหลายมื้อแหละสางให้มันแล้วก็นะ
เมื่อวานยามมื้อแลงตอนฝนตกลิ้นน่ะ
เออ
เมียมึงคุ้มให้กูขึ้นมาลุย
อืม
กูหั่นบ่จะขึ้นกูเฮ็ดงานมากกับเมียบ่แห้งแล้ว
โอ้ เนาะบรรยากาศมันเลยเป็นใจแท้
เออหินบ่ได้ก็จำเป็นต้องได้ขึ้นตัว
นั่นมันต้องจังซี่แหม่
ขึ้นแล้วบอกให้กูยอมบาดนี่
ปาโตพ่อแม่เราคือซาดิสเถอะวะ
กูยอมอยู่หั่นเป็นชั่วโมงแม่ลุยจนขากูลอย แล้วบาดนี้มึงบอกให้กูยอมแห้งๆก็เก่าบ่ได้บ่
เออเป็นจังไดบาดนี้
โอ้ยกูก็เอาจนเบิดแห้งกูพุ่นแล้วปานนั้นยังว่ากูบ่ดีอยู่
โบ้ยโพดเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยความต้องการของเขาเด้ เฮ็ดจังไดก็บ่ถือใจเพิ่นเว้ยแห้งไปไหนก็ว่าคอยอยู่
เออ
กูใจหายก็เลยห้องขึ้นเบิดแห้งเลย
ว่าจังไดล่ะ
มึงมาขึ้นโยมมึงดูสิฮู้จักว่าขวดมะขามมันเหนียวส่ำใดวะ
เจ้าบ่ย่านไทบ้านได้ยินบ่ บ่แม่นเรื่องนั่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่เหลียว
เขาเป็นหยังหน่อยนี่
เขาก็ว่าเป็นหยังแล้วเขาก็ทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นละ
ถ้าบ้านเฮาหลายๆเด้เฮ็ดงานโรงงานน่ะมันมาสิเอิดหมู่แตกแซวๆอยู่ยามมื้อแลงน่ะ
ก็ย้อนจังสั้นลาก็เป็นห่วงเขาย่านไปกินเหล้าเมายาไปตีไปฆ่ากัน
ว้ายไปตีฆ่ากันให้หยังหน่อยนี่สมัยข่อยอยู่มันน่ะม่วนแท้ผู้สาวก็หลายหลายมันบ่ได้ตีดอกมันมีแต่ได้ฆ่านั่นล่ะ
นั่นตัวคันเว้าหั่นเฮ้ย
พ่อกับแม่ข่อยก็บ่ได้เป็นห่วงข่อยจักเทื่อเด้บ่ถามหาจักเทื่อมันเบิดดอกแถวบ้านเฮาอยู่หั่นน่ะฮู้จักกันไปเบิดนั่นล่ะ
บ่คิดก็สิเฮ็ดจั่งใดเนาะไปอยู่ไกลบ้านฮ้ายเว้ยตั้งเป็นเด้ข่อยหั่นช่วงนี้มาน่ะจักมันคิดนำอีหยังแหน่คิดฮอดผู้นั้นคิดฮอดผู้นี้ห่วงผู้นั้นแล้วก็ห่วงผู้นี้แฮ่งไกลแฮ่งคิดนำก็ยังวะ
ระวังไหนเจ้าอย่าขึ้นไปไกลหลายเด้
เอ้าเป็นหยัง
น้ำมันแพงแล้ว
เห็นบ่น้ำมันแพง
เออ